ทุกคน ได้เวลาเดินทางไปลาวแล้ว เอารถไปจอดสถานีตำรวจน่าจะได้นะ
มันอาทิตย์หนึ่ง
หรือว่าเอาไปสถานีตำรวจรถมันเต็มไปหมดเลย ถ้าเอาไปจอดศาลหลักเมืองได้ไหม
อืมขโมยก็เยอะ
เอ้ยไม่ใช่ ไอศาลหลักเมืองก็ที่กว้างๆกันไอ้มันมีศาลกลางอ่ะเขาปิดประตูทุกหกโมงเย็น
เราไม่นั่งรถแก๊ปไปอ่ะ เหมือนที่ข่าวที่แล้วเชียร์เรียกไปตรงนั้นเอง
เหรอ
ร้อยกว่าบาท
อ๋อแต่ตั้งแต่มีเรื่องไอ้ตัวเจ๋งไม่ล็อกคอเชียร์ก็เลยเรียกแก๊ปไปจะไปสิงคโปร์เวียดนามก็เรียกแก๊ปไปที่มหาชัยแต่ไอ้รถแก๊ปคนนั้นไม่อยากนั่งเลยลูก
เออ เออมันก็มีเจอไม่ดีมั่งอ่ะ
หวาดเสียว เออ ครั้งแรกในชีวิต เออ อันนี้ อันนี้ ที่รองเท้าไปอีกสอง สอง เกงในอีกสองตัว เกงวอร์มสองแล้ว พอแล้ว เกงยีน เหลือเกงยีนอีกหนึ่งตัว วันนั้นเชียร์ก็ไปประเทศลาวหน้าฝนเธอ ไอ้ที่น้ำท่วมอ่ะ หนึ่ง สอง Let's go ทุกคน แพ็กก่อน เตรียมเดินทาง อันนี้เชียร์จะไปประเทศลาวทุกคน นี่ เตรียมของ วันนี้คงไม่ได้ไปเตียงกากับเพื่อนๆนะครับ เชียร์คงไม่ได้ไปเตียงกาที่โรงเรียนหนึ่งอาทิตย์ เชียร์เดินทางไปประเทศลาวแล้ว ทุกคน เฮ้ยแต่ไปนอนบ้านแม่เธอก็ดีนะได้ออกกำลังกาย ไปนอนบ้านแม่เธอดีกว่า หรือไม่ก็ยังไงก็ได้แล้วแต่ ค่อยว่ากันอีกที ไปหาที่เที่ยวแถวนั้น โอเค ครบชุด เดี๋ยวต้องไปเอายาสีฟันบ้านพ่อนะ
เราอาจจะอันนี้ไงมาบงมาม่านะหอบไปด้วย
ก็
สบู่ ผงซักฟอกนะ ต้องนอนโรงแรมมั่งอ่ะนอน บ้านพี่สาวเราดีกว่าพี่สาวเราก็อยู่ไงนอนด้วยกันตรงนั้น
เออ ก็ ไอ้บ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
ก็ที่เราไปนอนกลางวันกัน
เออ แต่มันก็ไม่มีห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้เขาทำได้ยังไม่รู้
ก็ เปลี่ยนนอนโรงแรมบ้างสมมตินอนไม่หลับเปลี่ยนอะไรกันที่
มัน มันไม่มีพัดลมมันร้อน ไม่เป็นไรอ่ะก็
เฮ้ยแต่พาสปอร์ตเธอก็จะหมดพอดีอะเนาะดีก็ทำเพราะว่ามันเหลือแค่ไม่กี่หน้าเอง
เราก็กับเชียร์ก็ช่วยๆกันจ่ายอ่ะรู้ป่ะ
อะไรเหรอ
หมายถึงค่าโรงแรม
อ๋อ ดีนะเชียร์พาสปอร์ตยังเหลืออยู่หลายหน้า
เชียร์ก็เอาเงินสดไปก็ได้เผื่อ มาถึงแบงค์พันแบงค์อะไรแบงค์ร้อยอ่ะ
อืม
เผื่อเราเอาตังค์เราใช้นั่นก็ได้
เดี๋ยวใช้ ไอ้โทรศัพท์เธอสั่งแก๊ป เพราะว่าโทรศัพท์เชียร์ไลฟ์สดอยู่ไม่ก็เดี๋ยวเวลาจะขึ้น เอ้ยเดี๋ยวเออเอาโทรศัพท์เชียร์สั่งแก๊ป
ไม่เตรียมของก่อนค่อยโทรค่อยบอกเขา
เชียร์เตรียมของเสร็จแล้วเหลืออะไร เหลือ แฟบไอ้ยยาสบู่ ยาสีฟันอยู่บ้านพ่อนะ
อืม
แล้วไอ้ครีมสบู่ล้างหน้า
ก็มีอยู่อันอยู่ไหนวะ
เอาในห้องเลยปะ หรือไปเอาบ้านพ่อเลย
เออเอา
สบู่แล้วก็ นี่เอาบ้านพ่อ เธออยู่เป็นเพื่อนคนดูปะ อยู่นี่นะ
เออ เชียร์เอาอันนี้มาด้วยอันอยู่บ้านพ่อมี
ตัวออนเหรอ กำลังเตรียมของไปประเทศลาวทุกคน
แล้วก็มามาม่าเชียร์ มาม่าเชียร์เอาใส่นี่เอากระเป๋าไปใส่
แล้วก็เอาไป เอาไม่ต้องน้อยเกินไปเอาแบบไปเยอะก็ได้นี่เพราะเราไม่ได้เดินทางไปไหนมาอันนั้นมันขึ้นเหนือลงใต้จะไปจีนสิบวันนะอันนี้สามวันสี่คืนอะแบบ
เดี๋ยวเชียร์ก็ใส่ไปด้วยชักไปด้วยอ่ะ
เออ ใช่ เอาอะไรอีก
เอามาม่าแป๊บ
มาม่าแฟบ
แล้วก็อะไรวะ ผงซักฟอกเชียร์ปลาขนุ่มปลาขนุ่มเชียร์
โอเค เราจะไปเอามาแล้วถือกล้องไปกับเชียร์ด้วย เราเตรียมเสบียงก่อน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเดินทางไป อย่างที่เชียร์บอกเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าหนึ่งเดือนว่าเชียร์จะไปประเทศลาว นี่ก็ถึงเวลาแล้ว เชียร์ดูไว้ว่าจะเดินทางไปด้วยรถไฟครับ นั่งรถบัสไปแล้ว ขึ้นเครื่องบินก็ไปแล้วเฮ้ยไม่ได้ไปโรงเรียน เฮ้ย ดูสิพวกนี้เขารอไปโรงเรียนกัน เขาบอกอยากให้พี่เชียร์ไปออกกำลังกาย นั่งรถทัวร์ไปแล้วรถตู้ก็ไปแล้วรถบัสก็ไปแล้ว แท็กซี่ก็ไปแล้ว เครื่องบินก็ไปแล้ว วันนี้เราจะไปด้วยรถไฟ ตาลบอกให้เอาอะไรบ้างนะ มี สบู่ล้างหน้า นี่เอาจากร้านพ่อเลย สบู่ล้างหน้าแล้วก็ ยาสีฟันหลอดเล็ก แล้วก็ มาม่า แล้วก็โรออน โรออนเดือนหนึ่งอันพอดี โอเค มาม่ามาม่า ไอ้เจ้า เอามาม่ากัน ต้องเอามาม่าไปด้วยเหรอ ไปทีหอกัน นมอ่ะ ขนม ขนมก็เอาไป เบงเบงเอาหนึ่ง นี่ นม เอานมด้วยดีกว่า เอาไปสักสองกล่อง หนักเพราะขนมนมเนี่ยแหละ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ เฮ้ย กระดาษทิชชู่ เออ กระดาษทิชชู่ใช้ใช้เช็ดหน้าก่อน ไฮ กระดาษทิชชู่ ใบแค่หูไม่ต้อง เดี๋ยวไปเอาในห้อง โอเค ตอนนี้ก็มีเสบียงครบแล้ว ขนม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ครีมอาบน้ำ ไอ้พวกนี้คืออุปกรณ์จุกจิก มาได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้ไป เฮ้ย ดูสิ เก่าเก่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยัง ฉันจะไปต่างประเทศ จะไปแล้วประเทศลาว โอเค เราได้ของมาแล้ว อันนี้ถ่ายทำตั้งแต่เตรียมของเลยนะเนี่ย นี่เสื้อผ้าที่เชียร์ตากไว้เมื่อวาน มาแล้วจ้า ได้มาเยอะเลยอ่ะ มาม่าสี่เล็กซอยสอง หนมอีกสอง กระดาษทิชชู่อีกหนึ่ง
เดี๋ยวบอกว่าตกใจของหายไปไหนวะ
ฮะ เออ นี่ เพียบเลย ก่อน ทะเบียนของเรา <laughs> เอาอะไรกัน ยาสีฟันแปรงสีฟันไปแล้วมีเอ้ยที่โกนหนวด เออไปที่โน่นหนวดต้องยาวแน่ ผมก็น่าจะยาวหนวดยาว เวฟอ่ะ เฮ้ยเอาครีมไอ้วาสลีนไปด้วยดีกว่า วาสลีนที่นาหน้า ไอ้ที่หูตาน่าจะไปแล้ว มีโกนหนวดด้วย เอาไว้อีกอะ มีอะไรอีกผ้าเช็ดตัวเออผ้าเช็ดตัว คืนนี้ใช้นานนะเนี่ย ผ้าเช็ดตัว
ลบ ที่นอนนี่
ของเชียร์น่าจะมีสองกระเป๋าเชียร์
ไหนอะ
นี่ไง ผ้าเช็ดตัวต้องเอาไปปะหรือไม่ต้อง ใช้โรงแรมจะได้ไม่หนัก เออแต่ปกติไปเชียร์ก็ไม่เคยเอาผ้าเช็ดตัวไปนี่หว่ามันไม่ได้หนาวนี่หว่า เฮ้ยยุง นี่ยุง อันนี้กระเป๋าอะ อันนี้ต้องใช้ไหมเธอถือว่าไม่ต้อง จะมีพาสปอร์ตเออต้องอย่าลืมพกพาสปอร์ต นี่เงินดาว หนึ่งแสนบาท โอ้เจ็บ แจกเงินทุกคน โอ้ย นี่ตอนนี้มีเงินอยู่สี่ล้าน
คิดอยู่ว่าลืมอะไร
เชียร์ไอ้พวก ทาน่องทาหน้าไอ้แล้วไม้แค่หูอะ
เอาไปหมดแล้ว
เออ ก็ได้ช่วยเชียร์ก็ไปแล้ววัสลีนเชียร์ก็ไปแล้วนะ
แปรงสีฟันจะไปยัง
ก็แปรงสีฟันอันใหม่ไง
เออ
แล้วก็ยาสีฟันหลอดเล็ก
จะบูอ่ะ
สบู่มีไอ้ที่ทาหน้าไง เฮ้ย ยุง มีแว่นตา อันนี้ไปประเทศลาวล่าสุด Yo Hey Yo What's up What's up man Oh เฮ้ยเอื้อไหนกันเนี่ย นี่ดูดิเธอมีแว่นอันนี้ด้วย ซื้อที่ไหนนะประเทศลาวปะ
ไม่รู้
เออ
เฮ้ยอย่าหันกล้องมานี่นะจะแก้ผ้า
เหรอจะแก้ผ้าเหรอ
เออ
ไม่ได้หันไปอะไม่เห็น
ไม่เห็นล็อกเสื้อยาว
อืม
ปาเซียไปดำนาดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวที่ซิมทูไฟนี่ มันมีอยู่นี่ อ้าวแต่มันไม่มีซิมอันนี่นะ อ๋อนี่ไงมีอยู่ เราแค่เติมเงินเข้าไปป่ะมันก็ใช้ได้เราจะไม่ต้องซื้อซิมใหม่ใช่ไหม แล้วก็จะถามพี่เขายังไงดี
สุดท้ายก็ต้องไปซื้อใหม่ตลอดอ่ะ
เออ แล้ววันนั้นก็ไปซื้อใหม่ป่ะ เฮ้ยแต่นี้มันเอาไปจีนด้วยนี่นะ ก็เอาใส่ไว้นี่แหละ แล้ว เช็คอินเทอร์เน็ตคงเหลือเช็คยอดเงินวันใช้งานคงเหลือ ซิมทูไฟไปเมืองนอกใช้ได้ทั้งเน็ตและโทรเขาบอก เมื่อไหร่ก็พกไว้อะเออ เผื่อ ไอซิมนี้มันใช้ได้แค่ในประเทศไทย
ไปถ่ายเงินมาอย่างเนี่ย
ฮะ
เงินเยอะแยะตรงนั้น
ยังเลย หรือว่าเอาแต่แบงค์ไปเผื่อ
ก็เอาไปเผื่อไง ประประเทศไทยก็ส่วนมากก็ใช้แบงค์นะ
เออใช้เงินสด
ถ้าอยู่ฝั่งไทย
เพราะว่าเชียร์ไลฟ์สดด้วยไง มันมีมันมีอยู่สามพัน
ก็เผื่อเราเบิกตังค์เราด้วยไง
เงินดาวมีอีกสี่ล้านหนึ่ง แล้วก็เงินในบัญชีอะเชียร์มีสำหรับไอ้นี่ท่องเที่ยวห้าพัน
เผื่อ ไม่เกี่ยวในบัญชีเงินสดมัน
ก็นี่ไงเงินสด
เพราะว่าประเทศเรามัน <laughs> มีในบัญชีมันก็ใช้ยากค่อนข้างลำบาก
เออไม่ได้ ต้องเป็นเงินไทยใช้ได้
เออ
เออเงินไทยใช้ได้ ก็อันนี้พอป่ะล่ะ
ก็เราเบิกของเราสองพันนะ
อ้าวทำไมเธอมีสองพันก็เชียร์ก็อยู่ไม่ใช่เหรอคือเพื่อแยกกันนะ
ก็รู้อยู่เออเผื่อ
เออ
เราให้แม่ละสักพันหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
เหรอ ให้แม่ด้วยเหรอ
เออพันหนึ่งอะ เออพอแล้วเราแค่นี้
ก็ ใช้กับเชียร์แหละเออ
เออ
ไปอันนี้ก็ ติปพิเศษ
เพราะว่า ปีหนึ่งกลับครั้งหนึ่ง
เออ
ประเพณีก็คือกลับก็ไม่ให้มากก็ให้น้อยอ่ะ มีน้อยก็ให้น้อย
ไม่ไรหรอกอันนี้เชียร์ใจดี
เออ ใจดีอะไรนี่มันตังเรา
ฮะ
เราเบิกมากระเทียมไง
อ๋อหมายถึงที่เธอฝากเหรอ
เออ
อ๋อหมายหนูก็ขอเงินเชียร์ก็จะสั่งให้
แหม
แหมเธอสั่งหนูก็นี่ถ้าเธอบอกเออขอบคุณค่ะ
ก็เราบอกแล้วเราเบิกตังเรา
เธอบอกว่าเงิน อ๋อ ไอ้เงินที่ฝากเหรอ
เออ
อ๋อมาก่อนนะ
อะไรวะ
จุ๊บ
ใจดีไม่มีหรอกให้สองพันไม่พูดอะไรคิดมีที่ไหน
อืม
ร้อยหนึ่งก็ยังทวง ไปเสร็จแล้ว
เหรอ
ลืมอะไรวะ ไปโทรรถก่อน
ลืมตา
ว่าแต่รถไฟออกกี่โมง
รถไฟออกสามทุ่มวันนี้ ไม่น่ามีอะไรหนังสืออะ ไอ้เผื่อจะเล่นเผื่อไม่มีเน็ต
สัญญาณไม่มีก็เป็นยังไง
เออ เอาไอ้เรื่องลำไส้ไปอ่านหน่อยนะ เชียร์ชอบเป็นเกี่ยวกับลำไส้ เฮ้ย เฮ้ยยุงเว้ย มันไปไหนละ เฮ้ย นี่ นี่เธอได้แล้ว
เมื่อมื้อนี้เด้อเปิดเน็ตไว้น้ำเพื่อโทรหา
นี่ นี่นะ
เออ
ทุกคน นี่วันนี้ได้ยุงสองตัวละ เป็นอาหารจานหลักวันนี้ แล้วกระเป๋านี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย เออเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนเราอยู่ไหนนะ
อยู่กระเป๋าน้ำเงินเชียร์
เออ
ไม่กระเป๋าน้ำเงินก็กระเป๋าดำๆแบนๆนั่นแหละ
นี่ปะเออทำไมเชฟไม่เคยกระเป๋าใหญ่อันเดียวอะนะ เออ
ก็ไม่รู้เจียเจียจะเปอะไรเยอะแยะ
ไม่เห็นจะมีเสื้อกันฝนเลยไหม
กระเป๋าดำนั่นนะอีกอันนั่นน่ะแบนๆนะไม่ใช่เหรอไม่รู้อยู่ไหน
อันนี้ป่ะ เอ้ย เดี๋ยวว่าไอ้เสื้อกันฝน
แต่ว่าแต่เชียร์มีเงินสดอีกเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ ก็มีแค่นั้นแหละ
อ้าว
แล้วก็ในกระเป๋าแบงค์ร้อย
เผื่อค่าโรงแรมเผื่อบัตรเรา เงินกีบไม่พอ
มันใช้เงินลาวได้ไม่ใช่เหรอ ประเทศลาวก็ใช้เงินลาวกัน
ก็รู้เผื่อเงินนั้นไม่พอไง เผื่อเงินเราไม่พอ เผื่อไว้ก่อนก็ดีกว่าขาดแล้ววะ
เออ ก็จริง เพราะตอนนั้น
เออ เพราะว่า ไปถ้าสมมติ
อ๋อเออค่าบัตร
เราโอน
อ๋อ เออ ไอ้เงินนั้นมันก็จ่ายค่าบัตรนี่หว่า
จะไม่ได้ไปใช้นี่
แล้วเงิน เออ
ก็ต้องเอาเงินไทยไปเผื่อสัก สองพันสามพัน
ฉันว่าเธอไปขายตู้ไว้ดีกว่า ในนี้มันไม่มีแบงค์เลยนะ
ไม่มี
เนี่ยที่เราได้มาจากกระเป๋าเมื่อวาน
มันไม่มีแบงค์พันแบงค์นี่หรอก
เออนั่นน่ะไปขายตู้มันมีไอ้คนที่หยอดมาเนาะก็สี่พันอ่ะไอ้ที่เขาวันนั้นพันห้ากับอีกสองพัน
เอาเตรียมเร็วๆจะได้เรียกรถ
เดี๋ยวเช็คไปฉี่ก่อน ไปฉี่ เตรียมพร้อม เสื้อกันฝน หนังสือ เนี่ย โทรศัพท์กระเป๋าตังค์ กุญแจ อืม มันจะอะไรเยอะแยะกันแบบปะ อ่ะ โอ้โหยังกะ อันนี้ทหารออกศึก เฮ้ย มันต้องไอ้นี่ก่อน อืม เออกระเป๋านี้พาสปอร์ต แล้วก็กระเป๋านี้ กระเป๋านี้อ่ะ เฮ้ย แล้วก็กระเป๋านี้อีก อืมเป็นไง คราวนี้มีชุดเกราะแล้ว ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ทุกคน อะไร อืมหมุนเลย หมุน น่าจะประมาณนี้แหละ ว่าแต่รถตู้เขาใจขึ้นเหรอ
อะไร
เธออย่างนี้รถตู้เขาใจขึ้นเหรอ
ไม่รู้
ก็นี่ไงเราก็ไปก็เออถืออย่างเงี้ยนะเออก็เหมือนมีกระเป๋าอีกแค่อันเดียว อย่างงี้พี่ครับพี่ให้ผมขึ้นรถตู้ป่ะครับ
ลบยอดด้วยอ่ะ
อืมเดี๋ยวเชียร์ ครบยอดก่อนปะ
ก็อย่าลืมเช็คเงินด้วยนะ
เช็คเงินอ๋อโอเคทุกคนเดี๋ยวเชียร์หยุดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไลฟ์ทีตอนเรียกแก๊ปนะครับโอเคบ๊ายบาย
เออว่าเงิน